ท่านแขวนคอก่อนนะครับยังเห็นบางท่านสะพายเฉียงอยู่เลย
เทศกาลถือศีลกินผัก
นะครับ เราไม่ได้บังคับท่านแต่ว่าเราอยากให้ท่านเนี่ย
อ๊ามสามกองวันที่ 11 ตุลาคม 2567เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลซึ่งวันนี้ก็มีการ
ได้รับการประทับตาลอยใต้หินเนี่ยสวยงาม นะครับ จึงได้ขอความร่วมมือให้แขวนคอไปก่อนนะครับระหว่างขึ้นสะพานนะครับ
พิธี อันเป็นมงคลข้ามสะพานสะเดาะเคราะห์พิธีโกยห่านนะครับ
ก็เป็นความหวังดีจากคณะกรรมการจัดงานกินผัก
จากอ๊ามสามกองจังหวัดภูเก็ต
ศาลเจ้าสิงห์ได้ซื้อสามกองนะครับ
ด้านซ้ายมือที่อยู่ตรงหน้านี้ก็เป็น
ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานจัดงานนะครับท่านสวนิพนธ์ศรีปานิช
ผู้ชายนะครับที่ข้ามสะพาน
นะครับโกจ่ายนะครับ
ส่วนด้านขวามือนี้ก็เป็นผู้หญิงข้ามสะพานนะครับ
ท่านประธานศาลเจ้านะครับ แม่เอสเมธาแซ่อ๋องนะครับผู้ตรวจตาสอดส่องนะครับโก
ข้ามสะพาน ด้านนี้ก็คือสำหรับผู้หญิงนะครับที่มาสะเดาะเคราะห์
นะครับคุณอมรเทพอริพงษ์ถาวร นะครับแล้วก็ผู้จัดการปกครอง
คือแยกสะพาน สองข้างนะครับ
นะครับคุณลิขิตธานีรัตน์นะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการคณะทำงานทุกฝ่ายนะครับก็มีความตั้งใจและมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน
ข้างหนึ่งก็ผู้ชายข้างหนึ่งก็ผู้หญิง
ที่มาร่วมกินผักกับศาลเจ้าสามกองนะครับจึงได้ฝากข้อห่วงใยและข้อแนะนำมาให้ทางทีมงานทุกคนได้ช่วยกันสื่อสารนะครับให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ในส่วนของขึ้นสะพานนะครับ ลูกต่างตัวใส่ในเข่งฝั่งมือขวามือซ้าย ส่วนมือขวาหยอดเหรียญลงในกล่องนะครับ มือซ้ายหยอดลูกต่างตัวในเข่งมือขวาหยอดลูก มือหยอดเหรียญมือซ้ายลูกต่างตัวนะครับถ้าจะแยกได้ง่ายนะครับเพราะลูกต่างตัวเราใส่เข่งเหรียญเราใส่กล่องนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ต้องแบ่งพันนิดนึงครับเผื่อมี สุภาพสตรีบางท่านที่เป็นประจำเดือนหรือตั้งครรภ์แต่อยาก ร่วมสะเดาะเคราะห์นะครับทางศาลเจ้าจะมีจุดรับฝากลูกต่างตัวอยู่นะครับก็คือท่านไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับเพราะเป็นข้อห้ามแต่อธิษฐานจิตแล้วฝากลูกต่างตัวนะครับกับเหรียญ
อ๊ามสามกองเทศกาลถือศีลกินผัก
ที่กองบริการได้เลย นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มากับท่านในวันนี้นะครับ
วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เป็นวันสุดท้าย
ท่านก็สามารถฝากลูกต่างตัวใส่กล่องที่กองบริการได้เช่นเดียวกันนะครับจะมีน้องๆเขาคอยยืนบริการอยู่
พิธีโกยห่านหรือพิธีสะเดาะเคราะห์
นะครับ
ข้ามสะพานแยกกันเป็นผู้ชายด้านซ้ายมือ
ตอนนี้ฝ่ายหญิงยังคงต่อแถวกันยาวมาต่อเนื่อง
ผู้หญิงด้านขวามือ
นะครับ ยังคงต่อแถวยาวต่อเนื่องนะครับฝ่ายหญิงนะครับ ในส่วนของฝ่ายชายก็ยาวไม่แพ้กันนะครับ ฝ่ายชายก็ยาวไม่แพ้กันนะครับ นะครับฝ่ายชายก็ยาวไม่แพ้กัน ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ กระเป๋าสะพายนะครับสำหรับผู้ชายผู้หญิงทุกคนนะครับท่านแขวนคอก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะประทับตาด้านหลังโซ่ของท่านและเดี๋ยวรอยประทับตาจะขาดท่อนนะครับ เหตุการณ์นี้เคยมีเกิดขึ้นในศาลเจ้าอื่นๆเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นที่สามกองนะครับดังนั้นจึงขอความร่วมมือนะครับด้วยความห่วงใยจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ประกาศไปยังม้าทรงนะครับพี่น้องม้าทรงครับ บัตรม้าทรงได้ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วติดต่อรับได้ที่ห้องรับบริจาคเงินนะครับ ประกาศนะครับ
พิธีโกยห่านสะเดาะเคราะห์ข้ามสะพานเพื่อเป็น
ไปยังพี่เลี้ยงม้าทรงและม้าทรงนะครับ บัตรม้าทรงนะครับตอนนี้ทางศาลเจ้าจะทำเสร็จแล้วติดต่อรับได้ที่ห้องบริจาคเงินของทางศาลเจ้า
สิริมงคล อามสามกองจังหวัดภูเก็ต
นะครับ
วันที่ 11 ตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นวันสุดท้าย
ซึ่งหลังจากที่ท่าน
ของเทศกาลถือศีลกินผัก
ทำการมารับทรงเสร็จแล้วก็ทยอยหมุนเวียนเข้าไปรับกันได้นะครับ
ประจำปี 2567
ประชาสัมพันธ์นะครับ ขอให้บุคคลดังต่อไปนี้นะครับ ติดต่อพบโกจูนะครับกรรมการฝ่ายหล่อจู้งานกินผักนะครับ มีอยู่6ท่านนะครับให้ติดต่อโกจูด้วยนะครับ มีเกียร์หล่อจู้นะครับคุณกฤษณากรกิจยานนท์ ผู้หล่อจู้คุณธนจักรทองมีคุณสุมนทา เกลี้ยงเมืองคุณนันทยามั่งมีคุณนภาพร จำเนียงสุข
สาธุชนมากัน
คุณดวงรัตน์
หนึ่งแน่นนะครับ
พิธา
ที่อามสามกองจังหวัดภูเก็ต
นะครับ 6 ท่านนี้นะครับ
เทศกาลถือศีลกิน
ถ้าเกิดอยู่บริเวณศาลเจ้านะครับ
ผัก ประจำปี 2567 วันนี้วันที่
รบกวนนะครับติดต่อโกจูฝ่ายหล่อจูด้วยนะครับเพราะคืนนี้ท่านจะต้องเป็นผู้
11 ตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นวันสุดท้าย
อุ้มหล่อนะครับ
ของเทศกาลถือศีลกินผัก
ไปประกอบพิธีศาลเกี้ยวของไตเตที่สะพานหินนะครับ
พิธีสะเดาะเคราะห์
บุคคลดังกล่าวทั้ง 6ท่านนะครับถ้าท่านทราบแล้วไปพบโกจูด้วยนะครับ
โก้ยงาน ข้ามสะพานนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
แจ้งเพื่อทราบนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ ศาลเจ้าสามโกมีรูปสามโกบริการทั้งฝั่งประตูหน้าด้านในศาลเจ้าและบริเวณซอยพะเนียงด้านหลังนะครับท่านใดที่ ยังไม่ได้รูปสามโกไปรับได้เลยนะครับไปขอรับได้เลยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีคำแนะนำการเขียนชื่ออยู่นะครับ ก็คือ ในส่วนของตุ๊กตาสามตัวครับจะมีการแยกเพศชายเพศหญิงชัดเจนนะครับ เลือกตุ๊กตาต่างตัวที่ตรงกับเพศตัวเอง แล้วเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับเขียนชื่อสกุลให้ชัดเจนเสร็จแล้วม้วนกลับแบบเดิม หลังจากนั้นก็นำตุ๊กตามาปัดตามตัวนะครับเพื่อเอาสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็นำใส่ในส่วนของเข่งเมื่อขึ้นสะพานและ
สะเดาะเคราะห์ขึ้นสะพานนะครับ
สำหรับท่านที่ไม่ได้มาด้วยแต่ฝากเขียนชื่อฝากเข้าพิธี
พิธีโกยห่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็ให้นำรูปต่างตัวใส่กล่องที่จุด
ด้านซ้ายมือก็เป็นผู้ชายนะครับที่สะเดาะเคราะห์ขึ้นสะพานส่วนด้านขวามือก็เป็นผู้หญิง
นะครับจุดบริการ นะครับ เรียนแจ้งเพื่อทราบนะครับรวมไปถึงเคสที่
สะเดาะเคราะห์ขึ้นสะพาน วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลถือศีลกินผักประจำปี 2567 การสะเดาะเคราะห์ถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้
มีประจำเดือนมาและตั้งครรภ์ แต่อยาก กล้วยห่าน ก็ให้ฝากรูปต่างตัวใส่กล่องเช่นกัน นะครับ นะครับ
ผู้ที่ ขึ้นสะพานนี้จะมีความสุขมีความสบาย
ทั้งสุภาพสตรีและ สุภาพบุรุษนะครับผู้ชายผู้หญิงนะครับระหว่างท่านขึ้นสะพานนะครับก็ขอให้ท่านแขวนกระเป๋าไว้ที่ด้านหน้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งสะพายกระเป๋าเฉียงก่อนนะครับ
มีสุขภาพที่ดีนะครับ
เดี๋ยวจะมีผลกระทบระหว่างที่เจ้าหน้าที่ประทับตานะครับ ศาลเจ้าสามกองเราเตรียมรูปต่างตัวไว้จำนวนมากนะครับแต่ก็อาจจะไม่เพียงพอก็เป็นไปได้นะครับ รูปต่างตัวมีจำนวนมากแต่อาจจะไม่เพียงพอก็ได้ดังนั้นท่านใดที่มาถึงแล้วก็ติดต่อได้เลยครับที่จุดบริการของศาลเจ้าสามกองทั้งบริเวณด้านหน้าประตู นะครับ ด้านในศาลเจ้าและ บริเวณซอยประตูฝั่งหลังฝั่งโรงครัวนะครับก็เรียนทุกท่านได้ทราบนะครับ นะครับทุกแถวเลยครับทั้งชายและหญิงนะครับเดินขึ้นสะพานเรียงหนึ่งเท่านั้นนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ เดินขึ้นสะพานเรียงหนึ่งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะมีทั้งคนสามกอง คนภูเก็ตจากหลายที่นะครับมาก็หาที่สามกองนะครับก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะครับเรื่องของการเดินแถวนะครับ
ก็ผู้ชายยังไม่หมดนะครับที่จะขึ้นสะพานสะเดาะเคราะห์โก้ยงานนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะครับ ทุกแถวเลยครับย้ำนะครับเดินต่อไปอย่าหยุด
เทศกาลถือศีลกินผักประจำปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 3ถึงวันที่
นะครับ ดูตามแนวที่ทางศาลเจ้าจัดไว้ให้
11 ตุลาคม 2567 วันนี้วันที่ 11 ตุลาคมนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะ
นะครับ โดยเฉพาะฝ่ายหญิงตอนนี้ที่ผมเห็นเขามีการกั้น รั้วแผงเหล็ก และให้เดินตามเส้นที่เขาจัดไว้ให้
เป็นพิธีแล้วก็อีก ประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงก็จะ
นะครับ อย่าแตกแถว
พระก็จะแต่ละอำก็จะไป
นะครับ ดูระยะตัวเองด้วยนะครับท่านที่ถือมือถืออยู่ทั้งชายและหญิงนะครับ
ที่สะพานหินนะครับ
อย่าถ่ายเพลินนะครับคนข้างหลังเขาเดินลัดด้านหลังมาอยู่นะครับแล้วแถวจะขาดตอนนะครับสตอรี่ถ่ายได้ไม่